อันไหนเนี่ย <coughs> ต้องฉันได้ เจ็ดวันก็ สอนให้ให้ได้รู้เอาตัวรอดได้นะ บางอย่างก็ ฉันได้ตลอดเวลาตลอดชีวิตตราบใดที่ยังเป็นนักบวชอยู่ บางอย่างนี่ แค่เช้ากับเที่ยงแค่นั้นเนี่ยหลังจากนั้นก็ขบฉันไม่ได้แล้ว ต้องรู้ เบื้องต้นอย่างนี้ก่อน รายละเอียดต่างๆก็ค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เมื่อเรา ได้รู้เบื้องต้นพอเอาตัวรอดได้เขาว่าเป็นผู้ที่มีปฏิปทาที่สวยงาม รู้จักข้อวัดปฏิบัติการห่มแบบไหน ที่มันดูดี ไม่ได้ดูดีอย่างเดียวมันเป็นเป็นศีลของพระด้วย ไม่ได้ห่มเพื่อ ความสวยงามอย่างเดียวไม่ได้ห่มเพื่อ ป้องกันเหลือบยุงอย่างเดียวแต่ ห่มให้เป็นศีขยวัตร ที่เรียบร้อย ตรงตามที่พระพุทธเจ้าปรารถนาว่าพุทธสาวกที่บวชเข้ามาแล้วต้องมีข้อวัดปฏิบัติที่ดีงามใครพบเห็นก็จะแสดงความ ชื่นชมยินดีในข้อวัดปฏิบัติที่ดีงามนะครูบาอาจารย์ เมื่อถ่ายทอดไปเราก็จะได้นำมาประพฤติปฏิบัติ
ครูไม่ได้ของเราแก้วก็
เป็นศิษย์มีครูเป็นศิษย์ที่มีสถาบันว่าเออได้ฝึกอบรมมาดี
ชวนชมแต่คงยังไม่ได้มาเพื่อ ไปดู
ถ้าอบรมไม่ดีไปที่ไหนก็เขาก็จะถามนั่นแหละว่าบวชมาจากไหน
ไปที่แรกเลย วัดขาว ไกลมาก
กราบพระก็ยังไม่เป็นห่มผ้าก็ยังไม่เป็น ขบฉันก็ยังไม่เป็นเหล่านี้นะต้องรู้ก่อนนะเพราะงั้น วันนี้เราได้รับสมาชิกใหม่ให้ครูบาอาจารย์ทุกรูปช่วยกันเป็นหูเป็นตาคอยบอกคอยสอน สอนด้วยความรักสอนด้วยความเมตตาแนะนำด้วยความรักด้วยความเมตตา ผู้ฟังผู้รับ สอนก็ ฟังด้วยความเคารพ ฟังด้วยความนอบน้อมฟังด้วยความเอาใจใส่เพื่อฝึกตน การฝึกนั้นมันมีสองอย่างฝึกทางกายกับฝึกทางด้านจิตใจ ทางด้านร่างกายนั่นเนี่ยเราสามารถ ฝึกอบรมไม่ยากหรอกแต่จิตใจเราก็ต้อง ให้ น้อมรับด้วยความเคารพก็จะเป็นบุญกับเราด้วย ไม่มีมี สิ่งอย่างอื่นก็จะอยู่ด้วยกันด้วยความผาสุกเรามีระยะเวลาที่อยู่ร่วมกัน มากบ้างน้อยบ้างผู้ใหม่บ้างผู้เก่าบ้างเดี๋ยวฝากอาจารย์ อาชินะด้วยเนาะช่วยเป็นหูเป็นตา ด้วยเพราะอยู่กุฏิใกล้ๆกันใช่ไหม อาชินะหรือใครอยู่ใกล้ๆกันนะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับโยมทุกท่านนะวันนี้ที่เราได้มาทำงานมงคลอันเป็นพิเศษ เป็นครั้งหนึ่งในชีวิต ชีวิตหนึ่งได้ทำได้ครั้งเดียวคือการได้ นำกุลบุตรของเราได้มาบรรพชาอุปสมบท มาอยู่ร่มเงาของพระศาสนาก็ถือว่าเป็นไม่ใช่บุญธรรมดาเป็นยอดมหากุศลอันยิ่งใหญ่ของชีวิตเราก็ขอ ชื่นชมและอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่เสียสละเวลา ได้มาแสดงความ ชื่นชมยินดีอนุโมทนาบุญกับ พระเอท่านนะขออำนาจแห่งบุญกุศลเหล่านี้ จงมาเสริมส่งให้ชีวิตครอบครัวการงานสุขภาพของท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญ งอกงามไพบูลย์ในหน้าที่การงาน ทำมาค้าขึ้นปราศจากทุกโศกโรคภัย นึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาโดยทั่วทั่วกัน ทุกท่านทุกประการด้วยเทอญ สาธุสาธุต่อไปตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับ โยม ญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วเนะมีที่กรวดน้ำอยู่ตรงนี้ใต้ ไป จะได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลกัน ดูมีน้ำไหม อย่างน้อยก็อุทิศส่วนกุศลให้ป้าเขานะ มีอายุไม่ได้เห็นเราอุ้มพระไตรแต่เราก็ได้ทำหน้าที่ของความเป็นลูกได้มาบวชตอนเย็น ปุราปริปุเรนติสาครังห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุนสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้
ไปแล้วได้ฉะนั้นอิจิตังปัตติตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วกิปเมวัสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมานิโชติรโสยถาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพีติโยวิวัจจันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราดไปสัพพะโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีเลสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสาดาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปริเสวามิเรายอมพิจารณาโดยแยบกายแล้วฉันบิณฑบาตเนวาดวายาไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานนามาดายาไม่ให้เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกายนามันดนายาไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับนาวิภูสนายาไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่งยาวะเดวะอิมัสสกายัสสะทิติยาแต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ยาปนายาเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพวิหิงโสปรติยาเพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกายปรมจริยานุกหายาเพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์อิติปุรานันจเวทนังปฏิหังคามิด้วยการทำอย่างนี้เรายอมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิวนาวันจะเวทนังนอุปาเดสามิและไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้นยาตราจะเมภวิสติอนวัจจตาจะภาสุวิหารจาติอันหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วยความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วยและความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วยจักมีแก่เราดังนี้นิมนต์พิจารณาแล้วนะครับ
จับแน่เลย เออเราก็จำลองการดูโรงผสมผลิตไง สวยด้วย อ่าสิบหกนิ้วเขาเขาจำลองไว้ให้ แต่เรามันเลยสิบหกนิ้ว นี่ผมไปพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ นี่ <laughs> ของเรา
ที่ลาวที่ลาวหินอ่อน
เออเออ
แกะจากเวียดนามวัดวัดที่ไปมาเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
เขาแกะสมัยใหม่
อ่า
รอแกะเป็นน้ำเลย
เขาอยู่เวียดนามเขาอยู่เวียดอยู่เวียดนามกลาง ลงเนี่ยผมเคยไปผมไปดูแล้วไอ้หยกขาวอ่ะเขาใหญ่ เขาส่งเข้าเมืองไทยด้วยนะดัง
ลาวเขา
อ่า ถ้าถ้าเอาแบบเร็วนะ เออมันมีที่ ไม่ใช่ที่เนี่ยมันมีหินอะไร หินหินทรายแดงไอ้ทรายอะไรที่โคราชอ่ะ เออเออเอออันเนี้ยได้เลย แล้วถูกด้วยแล้วเคลือบเอามาเคลือบสิ อ่า ใช่แล้วเสร็จแล้วเรามาเคลือบเลย เราไม่ไม่โชว์เนื้อหินนะ เราเราเคลือบไปเลยนี่เราก็ตั้งให้เป็นซุ้มแบบนี้ แล้วให้มันแก่ลงอย่างนี้นะ เออใช่ นี่อย่างนี้ แล้วก็มาซุ้มมาคาร์บอนแบบนี้ ไปเดินไปดูที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาตินี่ ตรงนี้ สวย แต่โลหะก็ดี อยู่ที่พระอาจารย์ โลหะก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่าคุณทวีเทพ มีช้างในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ ช้างช้างในพิพิธภัณฑ์ ไปดูพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ ที่ พระ ที่ ที่เข้าไปส่งน้ำพระกฐิน ไป แต่เดินพิพิธภัณฑ์แห่งชาติทั้งวัน ไปดูของเก่าๆเนี่ยโลหะเก่าไม่อาจารย์เรียกว่า ทำ ตรงนี้สวย เขาจะทำเรื่อง แต่อันนี้เต็มเลย อาจารย์ก็ไม่เอาอย่างนี้ หล่อเป็นไฟก็ต่อ มาก็ทำเลย แล้วก็มาหล่อโลหะ นี่นะ ใช่ ใช่ ผมไปดูเขาก็อยากดู เขาให้แสงสีสวย อาจารย์ก็อย่างนี้นะเราทรงหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาเป็นทรงไทยอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวผมให้ดูศาลาอีกอันหนึ่งอาจารย์ศาลาผมให้ดูพระอาจารย์ ศาลานี้ที่คุณแม่มา ดูมาแล้วไปเห็นปุ๊บนึกถึงอาจารย์ เอาทรงสวยมาก อยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะแต่ถ้าทำก็ต้องให้
ก็เหมือนกัน ทำเหมือนกันพระใหม่พระเก่า
อ่าเนี่ยมิชลิน นะให้เขามา
ก็พยายามแล้วพยายาม
ใช่ใช่
ได้อะไรเนี่ย
เอ๊ะผมว่ามันน้ำตา
ที่ ตัว
ผม
ท่านก็
ดูเลย
ไปบอก
กับทรงสวย
โยมที่รับ
แล้วเราก็ถ่ายไปไปปีใหม่
มาต้องการ วันนั้นก็จะ
แล้วเจอเสร็จนึกถึง พระอาจารย์เลย
ท่านให้ยินดี
เป็นทรงไทย
ที่ได้มา
เออเป็นทรง เออทรงไทยก็สวย
เดี๋ยววันที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่
นี่ โอ้โหอาจารย์
พิธีบรรจุ พระ
โอ้ก็บอกว่าเอาทรงนี้ทำใหญ่โอ้โหผู้หญิงสิสวยไหม
ไว้ภาวนาหรือไป
ใช่ไง จอดสนุกมาก เออ
แจ้ง
ใบใบภาวนา
สวยไหม
ใบ
พิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะครับอาจารย์
ใบภาวนาบัตร
โอ้โห
ส่งนั้นโตจีน
เวลาซื้อใบเดี๋ยวเดี๋ยว
เออนี่นี่นี่
เอางี้ไหมทำออนไลน์ไหมเดี๋ยวนี้มีทาง
สวยไหมเนี่ย
ทางออนไลน์ก็ได้
สวยไหม
เดี๋ยวนี้
แล้วพระยืนอยู่ข้างในนะ
คือไงจะให้โอนเข้าบัญชีใช่ไหมอย่างนั้นเดี๋ยวโอน
เห็นแล้ว อันนี้ยกไปเลยที่วัด
ได้จะได้ไม่รู้ค่ะได้ได้
พระที่
เดี๋ยวโอนให้
เนี่ยผมว่ามันลวดลายมันเยอะ
คนใด
สวย
ไปสแกนได้
ล่า
ได้
อ่าเห็นไหมไอ้พวกนี้นะ
ตั้งแต่โควิดมาระบบระบบการทำบุญไม่จัด
นั่นก็ได้มันเป็น
แจก โค้ด
มันเป็น
แล้วก็ไม่ต้องมา
รอรอรอเรซิ่นอ่ะ
ให้มานับ
อ่าหล่อเลยขึ้นเลย
แล้วก็
ปั้นปั้นปั้นนั่น
เน้ไปตรงนู้นไป
อ่านั่นนะให้เขาทำ
เรียกอะไรปั้นดินน้ำมันละลาย
อ่า
ไม่ต้องมาเขียนแล้ว
ละลายแล้วก็ เทเป็นบล็อก
อืม
เก็บข้อมูล
แล้วก็ไป
แล้วเราก็เก็บไป
แล้วก็นั่น แล้วก็นั่นแล้วก็ลวดลงลงแล้วก็เท
เวลาจะขึ้นไปก็หัก
เทเรซินเลยแล้วก็
ใช่ไหม
เพื่อจะขึ้นง่าย
แปะ
เห็นไหม
ก็เป็น
แล้วถ้าถ้าทำแบบนี้นะข้างๆอาจารย์ต้องทำต้นไม้นะ
กิโล กิโล
ใช่ใช่
ต้องมีต้นไม้มาขึงไว้นะอย่าไปหวังเอาหน้าตรงหน้าต่างนะ
คนบางบาง
ไม่มีหน้าต่าง
ไม่สวย ไม่มีหน้าต่าง
เพราะเราก็ปรับ
ถ้าไม่มีถ้ามีต้นไม้กับลมก็เข้าไปเยอะ
แล้วเรา
แล้วก็
ใช่เราเอาต้นไม้เราเอาต้นไม้ตัด
ต่อต้นไม้
ให้มันห่างระดับให้มันขึ้น
เดี๋ยวเราภาวนากันเนาะเดี๋ยวตั้งนะโม ตั้งต้องขอคำก่อนนะโม ข้าพเจ้า ขอภาวนา ปัจจัยสี่ อันสมควรแก่สมณบริโภค แด่พระคุณเจ้า เป็นมูลค่า รูปละ เติม ครับ บอก หรือว่าตามที่ตามที่ใบใบตามตามใบ ตามใบอนุโมทนา ตาม ไปไปเอาอยู่ ตามตามใบภาวนา ที่พระคุณเจ้า ได้รับมอบแล้ว แก่ใบแก่แก่ใบ แก่ใบยาวัจกร ถ้าพระคุณเจ้า ประสงค์สิ่งใด จงเรียกร้อง อันสมควรแก่สมณบริโภค แก่พระคุณเจ้า ที่ได้รับมอบนั้น ขออานิสงส์ แห่งการภาวนานี้ ให้ข้าพเจ้า
โอ้ อาจารย์
จงมีความสุข
ได้
มีความเจริญ ตลอด
ได้ไหม ไปครอบ
ผู้ช่วยเจ้าว่า ฝ่ายปกครอง
อืม ผู้ช่วย
นะฝ่ายปกครองให้ใครอยู่ได้ไม่ให้ใครไปก็ได้
อืม ใช่ครับ
แล้วฝ่ายปกครองก็ฝ่ายบุคคลเนี่ย
เออฝ่ายบุคคล
ไล่ออกก็ได้รับก็ได้
อืม ปกครองพระปกครองไปแล้ว
มีอำนาจสูง
ผู้ช่วยเจ้าวาด เออ ท่านทำว่าผู้ช่วย ทำทุกอย่าง แต่จริงๆถ้าท่านถูกต้องต้องรองเจ้าวาด
ก็คือมันมีหลายรูป
ใช่
รองก็เลยต้องแยกเป็นเรื่อง
ใช่
รอง
ใช่
แต่เจ้าวาด
ใช่ แต่จริงๆอ่ะมัน
แล้ว
ถ้าเขาอยากไปเขาให้เป็นรองเจ้าวาด
เรียกว่ารองมันหมายความว่า
รองรอง มันมีระดับ
รองเจ้าวาดคือมันรอง
ที่ใช่ใช่ พรรษานะพรรษารองก็เหมือนสมเด็จสมเด็จก็รอง
ไม่รู้
เออ
รองสมเด็จ
เออรองสมเด็จ ตรงนี้พร้อมองค์นี้
รอง
อืม คือพร้อมเลยไงคือเจ้าวาดเลย
ฝ่ายปกครอง
อืม
ฝ่าย ฝ่ายสำนัก
ใช่
ฝ่ายสำนัก
ไป สามรอบ เอาเรื่องนะนี่ขนาดไม้ ไม้จามจุรี
ไม่ไม่จาง
ไม้จามจุรี
ย้ายเข้าไปไงเอาไปเลย